ลูกน้องด้วย
สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มครับวันนี้พามาดู คอกควายชนบท
นี่ปิดมุ้งหมดแล้ว
คอกควายที่ บ้านแสลงโทนนะบ้านแสลงโทนอำเภอประโคนชัย คอก น้องพรครับ มันตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปครับแต่พอเห็น ควายแล้วอดใจไม่ได้ครับมัน ควายมารอบนี้สวยมากพี่น้องสวยมาก นี่ขนาดควาย บอกพี่น้องได้เลยครับควายชุดนี้ เดี๋ยวผมพาพี่น้องดูรายตัวเลยดีกว่า ควายชุดนี้ไม่มีอาหารแม้แต่เม็ดเดียวเลยครับ เนี่ยพี่น้องดูครับ แม่นี้ซื้อมาจาก อุทัยธานีซื้อมาจากเซียนแมส เนี่ยท้องแก่ใกล้จะคลอด ควายท้องแก่ใกล้จะคลอดกระดูกไม่เห็นเลยอย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับ ให้คะแนนก็10 คะแนนเต็มเลยมะพร้าวลูกมะพร้าวอะไรชัดเจนหมด ใกล้คลอดแล้วดูมีเมือก ที่ก้นละเดินยกหาง ตลอด หลอก น้องพรเฝ้าไปหลายคืนแล้ว <laughs> เกินอาทิตย์ ดูนะครับหลังแบนเสมอกันหมดเลยพี่น้องครับหลังแบนเสมอหมดเลย นี่เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูครับว่า นี่ให้ตอนเช้าด้วยไหมหัน ย่า
ให้ตอนเช้าแล้วก็อิ่มแล้วก็ปล่อยกินน้ำ
ให้ตอนเช้า
ปล่อยเดินเล่น ใ
ใส่ไว้ให้กินทั้งวันนะคะ
ส่ไว้อย่างเงี้ยครับ
อ๋อย่ากินทั้งวันเลย
เขากิน2 ชั่วโมงก็ออกไปเล่นแล้ว
ค่ะแล้วเขาก็ อิ่มก็เดินไปเล่นข้างนอก
ก็ตอนเย็นเพิ่งจะกลับมากินอีกเนี่ยครับ
นี่ ลูกชายเจ้าโชคกำนันโชคอบตฤทธิ์ นี่ครับลูกชายของโชคอบตฤทธิ์กับแม่ทองคำ ส่วนนี้ เป็นลูกชายของเจ้าโชคที่หล่อหล่อมากอีกตัวครับอยากจะเก็บเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ อายุปีไงนี่
1 ปีแล้วค่ะ
ปีหนึ่งปีพอดี
ปีเต็มพอดี นี่พี่น้องครับโอ้โหแต่ละตัว ไม่ธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูให้สุดคอกเลย2 4
ครับ
เฮ้ย มันกินไหมเนี่ยยาแห้งๆกว่านี้
ตัวที่คัดหญ้าออกเมื่อกี้ใส่ได้ไปให้แค่เล่น
อ๋อนี่คัดทิ้ง
ครับที่คัดหญ้าขาย
โอ้โหมีหญ้าทิ้งอย่างนี้ด้วย บ้านเรา เห็นแบบนี้ก็กินเปลี่ยนนะ นี่ครับลักษณะควายสุขภาพดีพี่น้องถ้าควายสุขภาพดีต้องเป็นแบบนี้นะครับ เลี้ยงควายสามารถอ้วนได้หญ้านี่คือสิ่งยืนยัน ระยะนี้น้องพรมีงาน เกี่ยวข้าวเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ปล่อยควายออกไป เลี้ยง ก็จะตัดหญ้าไว้ให้กินอย่างนี้ทั้งวันนะฮะ ก็ควายก็เนี่ยพี่น้องดูนะครับท้องไม่มียุบเลยครับสวาบไม่มียุบเลย แล้วแต่ละตัวอ้วนธรรมชาติ เนี่ยครับใครบอกว่า เลี้ยงควายแล้วต้องให้อาหารถึงจะอ้วนไม่จริงนะฮะเนี่ยข้อยืนยันเป็นสิ่งยืนยันที่สามารถยืนยันได้เลยนะครับ นะสามารถยืนยันได้เลยจาก คนเลี้ยงครับจากคนเลี้ยง นี่ครับพี่น้องสามารถยืนยันได้ในควายของนภัส
นี่ค่ะ
นี่ครับ
โอ้นี่ ควายตัวนี้เป็นควายของ พี่นภัสปรากฏสยามศิลัม เอามาฝาก ให้ กล้องทำท้องให้ครับปกติควายแม่นี้ ไม่มีลูกมา
สอง
2 ปีแล้วกลับสัตว์มันทุก7 วันทุก15 วัน มาอยู่กับกล้องก็ ทำแบบเป็นอย่างนี้ตลอดก็ ทำยังไงกล้องรักษาใช่ไหม
รักษาครับ
ซีดน้ำเหรอ
ซีดน้ำครับ
รักษาอยู่หลายเดือนไหม
ประมาณ1 เดือนครับ
รักษาอยู่1 เดือน
ครับ
ตอนนี้สถานะเป็นยังไง
ท้องแล้วครับ
ท้องแล้วท้องกับใครอ่ะ
รอยืนยันท้องกับเจ้าขาวครับ
อ๋อท้องกับพี่กาวรอตรวจอุลตราซาวด์
พี่ขาว ใช่ครับ
ผ่านก็ส่งกลับไปอยู่กับเจ้าของเดิม
ครับผม
เพราะว่าขี้เกียจเกี่ยวหญ้าให้กินแล้ว ค่าเกี่ยวหญ้าก็ให้วันละ100เอง
200ค่ะ
วันละ200นะ
200
ขี้เกียจเกี่ยวหญ้ากินแล้วหญ้าที่นี่กินแล้วอ้วนจริงนะ หญ้าไนนะ นี่คุณสมบัติหญ้าไนกับหญ้าหลงซูเปอร์
สับเปลี่ยนกันไปดีครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าหญ้าดีอะไรครับหญ้าเศษๆที่เขาไม่เอาเขาขายไม่ได้แล้วก็เลยให้ควายกิน เพราะหญ้าที่เขาขายได้เขาขายหมดนะครับเขาไม่มาให้ควายกินแบบนี้หรอก เนี่ยพี่น้องดูครับมันมีหญ้าอื่นปนเต็มเลย หญ้าไม่สวยนะ ก็เลยให้ควายกินกับอ้วนดีแต่อีก แล้วถ้าเกิดหญ้าดีๆมันจะอ้วนขนาดไหนเนี่ย
ไอ้แก่จบ
เอาวันพรุ่งนี้บุญยิ่ง สั่งหญ้าตันครึ่งไหมอ่ะ
พรุ่งนี้เหรอคะ
ยัง
ยังไม่ได้คุยกัน
ยังไม่ได้คุยกัน
เห็นว่าจะตีวันพรุ่งนี้หรือเลย
อ๋อเขาทำแปลงก่อนหรือเปล่าอาจารย์
เขาจะเอาไปลงเลยมั้ง นี่ครับโอ้ มาดูมูล่ากันพี่น้อง ควายสายต่างน้องพรก็มีนะ ดูมูล่าควายมูล่านี่เลี้ยงลูกด้วยลูกสาวด้วย เอ้าได้ลูกสาวเผือกด้วยครับพี่น้องครับ
เครื่องหาง
นั่น พี่น้องดูครับมูล่าเผือก แต่มองไม่ค่อยเห็นเนาะมันเผือกเฉพาะหางครับ <laughs> มันให้ลูกดีจังวะ ท้องหรือยังเนี่ยตอนนี้
ผสมไปแล้วค่ะ
ส่งไปแล้วไก่หางออกยัง
ผสมอะไรไป
นี่ผสมเพชร
นี่ลักษณะควาย
เพชรผู้แพง
ลักษณะควายตัวนี้ควายตะกุยแทรกเห็นไหม นี่ขนาดควายตะกุยแทรกยังอ้วนได้เลยปกติควายตะกุยแทรกนี่คือทั้งชีวิตจะไม่อ้วน แล้วก็คนโบราณเขาก็จะไม่ซื้อกัน เนี่ยที่อาจารย์ให้ ให้พรซื้อมาเนี่ยให้กองซื้อมาเนี่ยด้วยเหตุผลตัวเนี้ย คือที่เห็นครั้งแรกมันตะกุยแทรกอยู่ในคอกอยู่แล้ว อยากจะให้เรียนรู้ว่าเนี่ยควายตะกุยแทรกเป็นอย่างเงี้ยแต่พอมาส่งลูกไม่ถึง ใช่ไหม
ครับ
เขาไม่ถึง
สวยหลัง
ลูกกลับสวยหลังตรงเบ๊ะ
ตะกุยยังตะกุยสวย
ตูดใหญ่ตูดบะเลยไหม
หลังเต็มเลยหลังเต็มเลย
แล้วเป็นควายเผือกอีกต่างหาก
<laughs>
ปกติควายสายต่างนี่มันค่อนข้างจะให้ลูกหางเผือกอยู่แล้วครับ
ใครอย่ามาแย่งเอานะตัวนี้ไม่ขายหายาก
เนี่ยครับพี่น้องครับดูนะควายตะกุยแทรกลักษณะนี้เลยครับ
ลูกลูก ลูกพี่หมอก
ในคลิปนี้จะได้เรียนรู้หลายๆเรื่องไปเลยครับเพราะว่าขี้เกียจไปตัดต่อละ เดี๋ยวผมปล่อยยาวๆเนี่ยครับนี่คือควายตะกุยแทรกนะครับ ให้พี่น้องได้เรียนรู้ถ้าพี่น้อง ไม่ได้เป็นนักบรีดไม่ได้เป็นนักเลี้ยงธรรมดา ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับควรหลีกเลี่ยง ควายตัวนี้น้องพรซื้อมาในราคาไม่แพงครับ 60,000 นะ
60,000
ค่ะเขาแม่ลูก
แม่ลูก
60,000 คู่แม่ลูก
แต่ลูกขายไปแล้วลูกตัวผู้
ใช่ ลูกขายออก ลูกตัวผู้
ขายไปกี่หมื่นแล้ว
ขายไป10,000
ก็50,000แล้วน้องพรซื้อมา50,000ตัวนี้ถือว่าไม่แพงสำหรับควายสายตา ที่มีความสูงเดี่ยวขนาดนี้ ได้ลูกสาวตัวนี้มาก็ หลุด โน่นทางโน้นอีก หลายตัวอยู่นะครับ ทางโน้นก็อีกหลายตัวลักษณะอ้วนๆเหมือนกันหมดเลยพี่น้องครับ อ้วนเหมือนกัน
ตัวนี้ท้อง10 เดือนแล้วนะ
ไหน เนี่ยนะ
ครับพรรษา
นี่น้องพรรษานะ โอ้นี่ถ้าเกิด
เพชรภูเพลง
จิระดูอยู่นะ นี่ลูกสาวจิระน้องพรรษา
ของกระเพชรภูแพง
น้องกับเพชรภูแพงด้วยนะท้องพ่อควายระดับแนวหน้าตัวละ9 ล้านนะ ไม่ธรรมดา โอเคเลยเนี่ยครับสวยๆทั้งนั้นควายถ้าเลี้ยงแบบนี้ครับถ้าเลี้ยงด้วยหญ้าแล้วมันอ้วนมันจะสวยอย่างนี้อันนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจน 100% นะครับน้องพรมีวัวอยู่อีก 40-50 ตัว กับควายอีกเนี่ยเขาไม่มีแรงมาซื้ออาหารให้ควายกินนะครับ อันนี้คือมีแรงตัดหญ้ากันอย่างเดียว อ้วนด้วยหญ้าอ้วนด้วยธรรมชาติอ้วนด้วยการพักผ่อนอ้วนด้วยการ อยู่แบบธรรมชาติอ้วนด้วยการอยู่ในน้ำอะไรประมาณนั้นนะฮะมีน้ำแช่มีน้ำนอน
มีแปลงเดิน
มีแปลงเดินมีที่ออกกำลังกาย นะฮะแล้วคลอดลูกก็ง่ายทุกอย่าง ผสมก็จะติดง่าย นะควายที่มีปัญหาพี่น้องท่านใดที่มีปัญหาเหลือเดนหามาแล้วก็ <laughs> ไม่อยู่กับน้องพรหมดแล้วนะเหลือเดนหาก็มาอยู่กับพวกเราหมดครับ แล้วก็ ท้องแฮปปี้กลับไปบางตัวก็ยังอยู่ในขั้นตอนรักษาอยู่นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 3-4 ชีวิต ที่เหลือเดนหาอยู่
เป็นปีแล้ว
เป็นปีแล้วนะก็ยังต้องแก้กันต่อไปยังไม่ยอมแพ้ ตราบใดที่เราเป็นนักบริดเราจะต้องไม่ยอมแพ้ในการพัฒนาในการแก้ไขปัญหา ถ้าเราไม่ยอมแพ้ความหมายความหวังมันก็ยังมี นะความสำเร็จมันก็จะบังเกิดถ้าเรายอมแพ้วันไหนจบกัน อยู่ที่เจ้าของด้วยถ้าเจ้าของสู้เราก็สู้
ของยังซื่อ
ถ้าเจ้าของไม่สู้เราก็ ปล่อยไปเป็นลูกชิ้น นะครับวันนี้ฝากพี่น้องดูไว้นะครับนี่ควายอ้วนด้วย หญ้านะครับแต่คนผอมมากครับ
โดนหญ้าดูด <laughs> หญ้าดูดน้ำเลี้ยง
โดนงัวคนควายดูดน้ำเลี้ยงผอมทั้งคู่เลยครับ นี่พี่น้องครับไปที่ไหนเห็นใส่เสื้อฟาร์มแล้วอย่างนี้ชื่นใจนะ ฝากพี่น้องด้วยนะครับถ้าผมไปฟาร์มไหนมีเสื้อฟาร์มนี้ใส่ นะ มันก็ แสดงให้เห็นว่าเรา อุดมการณ์เดียวกันเนาะคนรักควายสวัสดีครับ